อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เวลา 5:10 เราอยู่กันตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ถึงจะหนาวก็เถอะ แต่วันนี้คนน้อยนะ
เขาไปแล้วใช่ไหมคะ
เดินเลยใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ ครับ เขาไปหมดแล้วไม่ใช่น้อย คนก็เดินไปหมดแล้วไม่ใช่ว่าคนน้อยน้องตื่นชายเอง
ดาวเยอะข้อมูลนั่น
ดาวเต็มฟ้าเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เดินไป
โอเค เดี๋ยวเราเดินกันก่อน2 กิโลหน่อยๆ ไป
น้ำก็บอกมาจะขวดบอก
ถึงแล้วครับทุกคน ผานกแอ่น แต่ยังมืดอยู่ เห็นแต่เส้นขอบฟ้าสีส้มๆ เดี๋ยวเราให้มันสว่างกว่านี้นิดนึงกัน จะได้ดู พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมาก แต่ก็หนาวมากเหมือนกัน โอ้
ได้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 เลยมองเหยียบข้างหลังนี่อีก
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยว ไปเต็นท์ให้ไปเก็บของ เดี๋ยวลูกหาบจะมา รับกระเป๋าตอน9 โมง เดี๋ยวเราไปล้างหน้าแปรงฟันไปกินข้าว แล้วก็เก็บของให้ลูกหาบ แล้วก็เดินลงกัน โอเค ไปเจอกันเต็นท์
คือยาวแท้
ขายาวมาก
คือยาวแท้
สิกายล่าง
เฮ้ยมือนี่เอ้ยเลี้ยวเว้ย
นี่เลี้ยว เมื่อคืนนี้บอกยาวบอกใหญ่
บอกใหญ่
ปูเลย
โอเค ถึงเต็นท์แล้วทุกคน เดี๋ยวเรา เก็บสัมภาระเอาไปให้ลูกหาบก่อน ลูกหาบมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวเดินลงกัน โอเค เก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้อแท็กกระเป๋า ให้ลูกค้าพับลง
พี่กรณ์ไปน้ำตกกับมึง หรอ น้ำไปไหนอะกูไปลมสัก
โอเคทุกคนเอากระเป๋าไปให้ลูกหาบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ไปหาข้าวกินก่อนข้าวเช้าเราจะได้เดินลงกัน จะกินโจ๊กวันนี้เช้านี้ น่าจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง จากนี่ ถึงข้างล่างเลย เพราะว่าปีที่แล้วใช้4 ชั่วโมงเหมือนกัน โอเคไปหาข้าวกินกัน เดี๋ยวค่อยเดินลงไป
น้ำขวดใหญ่
เอาแม็กกี้
คนละครึ่งครับ
โจ๊กอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยกว่าร้านเมื่อวานนี้ ยังบอกเขาไม่เสร็จ ต้องชิมไหม
อันนั้นน่าจะเยอะคือเพราะว่า
เราเตรียมตัวเดินลงแล้วแต่ว่า เดี๋ยว ไปดูอ่างเก็บน้ำแป๊บนึง นี่อ่างเก็บน้ำ300 เมตร ยังไม่เคยไปดู แป๊บนึง ถึงอ่างเก็บน้ำแล้ว มีแทงน้ำด้วย อาจจะเจอสัตว์ก็ได้ สัตว์น่าจะมาแบบ กินน้ำตรงนี้ มีจระเข้หรือเปล่า อันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ไพรัตทาน ชัย โอเค เดี๋ยวเรา เดินไปหลังแปกัน
พอเขาฮอตเต้นใช่ไหม มันขึ้นเลย49,000กินข้าวได้แล้วนะ
สนเดียวดาย แลนด์มาร์คภูกระดึง ตอนมาไม่ได้ถ่าย ไม่มีใครจอดถ่ายรูปเลย เพราะว่ามันร้อน เราก็ไม่ถ่าย ถ่ายแค่นี้แหละ ไปต่อ ได้ครึ่งค่อนทางแล้ว ถึงแล้วหลังแป ลูกหาบมาไวมาก ซึบ เดี๋ยวพักตรงนี้แป๊บนึงรอสองคนนั้นก่อน ถ่ายรูปอยู่ โอ้โห หัว เป็นแมงกวางเลย เราเดินมาตอน ออกจากศูนย์วังกวางมาตอน9 โมง 10 โมง ชั่วโมงหนึ่งพอดี 3 กิโล โอเค เดี๋ยวพักนิดนึง รอสองคนนั้นมา เดี๋ยวเดินลงพร้อมกัน จะไปต่อหรือว่าจะพักก่อน
พี่ชอบเลขอะไร
โอเค เดินลงกันต่อ จะไปกินไอติมซัมเค
ไม่ต้องมานะ จบเลย เออไม่ต้องมาเลยนั่นแหละ ถอยหลังกับด้านข้างอันไหนดีกว่ากันคะ
ระวังนะ เดินดีๆ
อย่าไปคิดวุ่นวายปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทินยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ริบหรี่ แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหาพร้อมจะเข้าไปหาแสงสว่างที่แม้จะจืดจางจะขอเดินผ่านความมืดนั้น เพื่อพบแสงดวงตะวัน จะรอรับวันที่มันเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง ฟ้าเริ่มเป็นใจความมืดเบาบางไปแสงส่องประกายยิ้ม รับความสว่าง ดึงดอกไม้ งดงามถูกลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป แต่คืนใหม่ในยามเช้า อย่าไปคิดวุ่นวายปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทินยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ริบหรี่ แสงสว่ งที่แม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหา พร้อมจะเข้าไปหา แสงสว่างที่แม้จะเจือจางจะขอเดินผ่านความมืดนั้น เพื่อพบแสงดวงตะวัน จะรอรับวันที่มันเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง
ในที่สุด ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ไปเอากระเป๋าก่อน กระเป๋าน่าจะถึงแล้วแหละ ลูกหาบมาก่อนตั้งนานแล้ว แต่สองคนนั้นยังไม่รู้อยู่ตรงไหน เราเดินลงมาก่อน เดินมาตอน9 โมง ตอนนี้เที่ยง50 3 ชั่วโมงกว่าๆตีสัก4 ชั่วโมง เจ็บตีนไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไปเอากระเป๋าไปอาบน้ำก่อน แล้วสองคนนั้นลงมา แล้วเดี๋ยวไป ร้านเจ๊กิมต่อผานกเค้า โอเค ไป
เนี่ยเดินมาถึงขาพลิก
โอ้ยนะโชคดี กระเป๋ายังไม่มาเลยเดินไปดูสองรอบแล้ว
ยังไม่มาเหรอ
ว่าจะมาแล้ว
เห็นลูกหาบเขาเดินลงมา
รอกระเป๋าได้อาบน้ำ
โอ้ยเจ็บ
ได้กระเป๋าครบแล้ว เดี๋ยวไปหารถไปร้านเจ๊กิมก่อน แล้วสองแถวจะมีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปรถสองแถว ไปร้านเจ๊กิมกันเพราะว่าจองตั๋วขากลับไว้ที่นู่น ตั๋วรถประมาณ6 โมงครึ่งแต่เป็นตั๋วรถเชียงคานนะ ออกจากเชียงคาน6 โมงครึ่งถึงร้านเจ๊กิมก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปร้านเจ๊กิม โอเค บ๊ายบายภูกระดึง ไว้วันหน้าจะไม่มาอีกนะ มา เดี๋ยวมาปิดน้ำตก โอเคทุกคนถึงร้านเจ๊กิมแล้ว เดี๋ยว เอาของไปเก็บหลังร้านแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำ ยมมากเลย โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน โอเคครับทุกคน อาบน้ำเรียบร้อยสระผมด้วย เดี๋ยวรอรถมาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนหิวข้าวแล้ว โอเคไปกินข้าวอึ๊บ ขาจะไม่ไหว เดินกระเพกกระเพก อากาศเริ่มจะเย็น ผานกเค้าอยู่ตรงนี้ โอเคครับทุกคน กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้ว รถมาประมาณ 3 ทุ่ม รถมาจากเชียงคาน วันนี้เดินไปประมาณ 45 กิโล หัวเข่าจะหลุดแล้ว เดี๋ยวขอ เวลาไปรักษาหัวเข่าก่อน สองคนนั้นเขาไม่ไหวแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้า ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวหาก่อนนะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว โอเคเราไปแล้วรอรถกลับกรุงเทพ บ๊ายบายนะครับ